ออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา Hello ที่นี่จ้าที่นี่จ้าออกมา
สวัสดีเพื่อนๆชาว HellYeah ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
One
One
2
three
Three
ปั๊บเย้
โอ้โห
โอ้ยมากันแน่นมากตอนเนี้ย
แน่นมากแน่นเมืองมาก
ขยับไม่ไหวแล้ว
อึดอัดมากเอาตัวละครใหม่ยังไงล่ะ
หาย
สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์นะคะ
เอ้ย
แปลว่าอะไรอ่ะ
มีผู้หญิงมาว่ะวันนี้
ฮะ มีแล้วเราจะสู้อะไรไปสู้ใช่ไหม
เออเราจะเอาอะไรไปสู้ฮะ
กลับมาวันนี้5คนยังไงอ่ะ
เฮ้ย
ตำนานนะตำนานเมื่อปี 2000 อะไรนะ
2002
2002อ่ะ
ฮันเลวังกา
เลยเหรอ
เฮ้ย
อยู่ในห้องคนเดียวถ้าจบ
คนเดียวเลยนะ
ฮันเลวังกา
ได้
นี่ก็มีตำนานบทใหม่เหรอ
มาใหม่วันนี้
ใครจะไปคาดคิดว่าเพลงที่ดังเมื่อ19ปีที่แล้วอ่ะจะถูกนำมาแบบปัดฝุ่น
19 ปีเหรอ
19ปีหลอดเราเต้นเพลงนี้มา19ปีแล้วแม่
19ปี
คุณกันเกิดยังอ่ะ
คุณการเขาเกิดมาตั้งแต่ปี 2,000 ปีที่แล้วละค่ะ
รอสอสอง
ฉันเป็นใครฉันเป็นจินนี่จ้ะ
โอเค
เธอเป็นยักษ์เหรอ
ฉันหลับมาแล้ว2,000 ปี
ซึ่งก็คือเนี่ยคือมันเป็นความปังมากเลยนะในปี 2021เนี่ย
อืม อืม
นางเอาเพลงเก่ากลับมาทำใหม่แล้วก็แบบ
อืม
ห้านักร้องสาวมากความสามารถมากฝีมือของยุคนี้
อ่ะ อืม
แล้วมันแต่ละคนนะคือดีกรีแบบโอ้โหอย่าให้พูด
อ่ะ
จึ้งมาก
ยังไง ยังไง
ใค
อ่ะพูดเลยคนแรกวันนี้
รบ้าง
คุณดารับบทใครครับ
จริงเหรองั้นเป็นหวายละกันค่ะ
โอเค ไหวกันเลยกันเซ่สักหนึ่งส่วนฉันดูชมพูขนาดนี้ จริงๆอยู่จ้า
เฮ้ ยจริงๆนี่คือเป็นโควิดแล้วจริงๆ
เป็นคนจริงๆจ้า
แต่ฉันขอยืนหนึ่งฉันขอไม่ข้ามมานะฉันขออยู่ปีแล้ว
อ๋อ
โห
ใช่ฉันขอเป็นแคทริยา
อภิสิทธิ์
เพราะว่าเธออยู่ center เหรอ
ใช่
อ่ะแล้วให้21 อ่ะ 21ให้แย้ม
เธอจะยืนโชว์เอง
21เป็นแคทริยาเหมือนกันแต่เป็นแคทริยามาลาสี
แย้ม
ได้ ได้ แล้วยังไงคุณเมย์
คุณเดย์เป็นใครวันนี้
รับบท
ดูจากผมก็น่าจะรู้ปะคะ
เฮ้ย
เออ
ใคร
เฮ้ยโรมิโอกับจูเลียนยังมามองตา
เขาสวยก็คือเป็น
เป็นบอสซ
บอสซ่
บอสซั
า
น
า
เอาพร้อมไปดูกันเลยไหมอ่ะ
ตื่นเต้นมากคือยุคแบบกระแสนี่คือแบบเอาจริงๆแบบกระแสเยอะมากยอดวิวก็พุ่งไม่ไหวคือมีกระแสทั้งแบบพูดนั่นพูดนี่เต็มไปหมดแต่คือยังไม่ได้ดูด้วยตาตัวเอง
อืม
เขาบอกอันดับหนึ่งในทวิตเหรอ
ไง
โอ
ขนาดนั้นเลยเห
้
ใช่ที่หนึ่งมาแรงนะ
รอ อ่ะ
อ่ะพร้อมแล้วนะพร้อมแล้วไหม
เราต้องเลยไหมไปพบกันเลยกับวง 2021 ราตรีในบทเพลงที่มีชื่อว่า
จิ
จิ
ซี
นนี่
นนี่จ๋า ไอ้อะ
พร้อมไป เออ
ขอ ตาขาวเหรอ
ไว้ฟอร์เจ้าเดิม
โอ้ อันนี้คือซีนใน teaser ถูกไหม ที่นางโมกตามา
Call out เหรอ
บึบ
อ้าว
มีน้ำตรงน้ำตา
มานะ
แบบปลุกจินนี่ตื่นอย่างนี้หรือเปล่า
เออแบบหลับมานานอ่ะนะ
แม่นหลับมานานจนตาขาวเลย
โอ้ยมีดอกมงดอกไม้ด้วยเหรอแม่
คุณเมย์ต้องเพิ่มเติมดอกไม้นะ
เอาไหวยังไงไหวเอาไหวไหวไหวยังไง
ไหว
ก็เป็น vocal ด้วยเป็น
เอ
แรปด้วยให้เดา
เลิศ
อ
เลิศ
มีแบบฉากอะไร
เอาเป็นรูปเป็นรูปเลย
เออ
โค
เออ
อ๋อคุณเชน
อ๋อ
อะไรอ่ะ
นี่คุณเชนเป็น
ฉัน
มีดาวลงดาวเรืองด้วยนะ
มิลลิ
วัดแขกเหรอ
เออ
เออสวย
จะมีงานมืองานอะไรอย่างเงี้ยนะ
ชุดแดนเซอร์มันเวอร์อยู่นะ
เออ
อ๋อ
โอ้
อะยังไงคุณแม่ขึ้นช่อดอกมา
เออ
ขึ้นช่อ
เลยเหรอ
นั่งบนดอก
ท่อนนั้น
เป็นหวานหวานน่ะ
อ่ะจริงๆ
อ่ะเก๋เก๋เก๋เก
วิชวล
๋ หุ่นเหินเนาะ
เต้นเก่งนะ
อุ้ยต้องให้ดังเนาะโอ้
แค่เห็นเลย
เออ
อ๋อดนตรีนะเป็น
เออ
feel แบบ
มันแบบโปร่งๆโล่งๆไปแล้วนะ
เป็นเสียงกลองปะ
เออ
เขาเรียกเสียงกลองอะไรเสียงกลองอินเดีย
ให้หมดเลยค่ะอีเม
เสียงแบบ feel อินเดียอินเดียนิดนึงปะ
อ๋อวี
เอ อ
เอามา
ดสักหนึ่ง
vocal
arrange ใหม่ มันเป็นขั้นใดขึ้นไปทางไหน
อ๋อแรปนะ
เออแล้ว
ยังไงมิลิ
เออ
ไม่รีบฟัง
ให้
ฮัลลาเล่อยู่
เออเลิศ
เก๋
รถเนาะ
แต่ท่อนแรปนี้ให้นางอยู่นะ
มาก
ฟัง
เออออกมาแล้วค่ะต้องอธิษฐาน
โอเค อธิษฐาน
แล้ว
ไม่ใครคุณบอสซัมเหรอ
คุณบรอนซ่า
หวานตลอดเลย
เอามาหรือยั
ออกมาหรือยัง
ง
มาแล้วคุณหวาย
อ่ะคุณไหวคุณไหวยังไง
สวย fierce เหมือนเดิมค่ะ
หวายมือสวยอ่ะ
เออ
เขาก็ยืนได้กันได้อยู่นะเราว่า
โอเค
ให้ feel แบบว่าเหมือนตัวแม่กับตัวลูกอะไรอย่างเงี้ย
เจอแม่น
เออ
เออ feel
อุ้ยแล้วนี่เป็นดูโอเหรอเป็นแบบ
เนมเบลหวานหรือเปล่า
เดี๋ยวเมื่อกี้
เออ
บาซัมร้อง
เนาะ
ได้อยู่นะ
ยังอ่ะ
ชีร้องเหมือนชีร้องคอรัสปะเหมือนท่อนแรปมันก็ร้องแบบ
อยู่คู่เหมือน feel ไชน่าดอ
ใช่ใช่
คอรัส
อย่างงี้ปะ
ใช่ใช่
ชีลองช่วยคอรัส
เฮ้ย
แล้วเป็นเมนเต้นอะไรอย่างเงี้ยสองคน
เฮ้ยเอาใจช่วยอยู่เอ้า
เออเออเนาะเออเนาะ
เป็นเบลหวาน
สายมวย
เป็นเหมือนไชน่าดอเวอร์ชันแล้วอะไรอย่างงี้ปะ
ใช่
โอ้ยนางหอนทุกรอบเลยเหรอ
เออ
เลิศอยู่นะ
ยายแก้มเหรอ
เลิศ
เอ
เออ
อเต้นคนเดียวเวอร์
มึงว่า
ดนตรีมัน drop ไปนิดนึงเนาะ
มันกลวงกลวงไปหมดแล้วเข้าใจไหม
มันช้ามันยืดยืดไปนิดนึงปะ
มันเป็นงานแบบกลวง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 อ่ะ
แต่จริงๆฉันชอบ vocal นะฉันชอบการ arrange vocal นะ
อืม ดูทันสมัยขึ้น
แต่แค่รู้สึกว่า feel เหมือนแข่งเหมือนกันเนาะ
ท่อนฮุกใช่ไหมท่อนฮุกแบบว่า
มันเป็น feel วัดแขก
แต่ชอบ look อันเนี้ยชอบ look ที่เป็นจินนี่อ่ะ
อีมีดักปิ้งเลยอ่ะ
เอ้ยอันนี้จินนี่ แบบ
ขอ
เอามาเต้นเหรอ
ตัวใหญ่เวอร์
เอามาเต้น
โอ้ เอาเป็นแต่ละตัวแต่ละคนเงี้ยเหรอเอ
อันนี้มีความ90นะซีนเนี้ยไม่รู้
อ
เออ
ดูเป็น CG ยุคนั้นอ่ะเนาะ
90ที่แบบว่าให้เป็นเก่า
ใช่
เออเออ
ก่อน
ดูดู
เออ
<laughs>
เออ
สวยว่ะ สวยว่ะ
แรงมาก
แรดแรดแรด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยท่าสวยนะอุ้ยฉันชอบท่านี้นะ
เออ
เออเฮ้ย
วิชวลแหละคนเนี้ย
เฮ้ย
เออ
เออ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 อ่ะมีซีนฟรีสไตล์ว่ะเออฟรีสไตล์สักหนึ่งเหรอ
เออ เออ
เอออ้าว
ทำไมฉันรู้สึกว่าถ้าดู dance performance น่าจะดีกว่านี้
อยากเห็น dance performance เนาะเพราะว่าอันนี้มันตัดไปตัดมา
มันไม่ น่าเป็นโชว์แบบฟรีสไตล์อะ
ใช่
จริงๆน่าจะโชว์เต้นไปเลย
อะไรอ่ะโอ้อะไรอ่ะ
เฮ้ย
โอ้
อะไร
ฮัน
โอ้
อ๋อ
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
อ๋อ
หน่วยมันเลิศเนาะ
เออ
อีมิลีหน่วยมันเลิศเนาะ
เออ เออ
เออเออ
อ่า อ๋ออีว่า
อ๋อ
อ้า
เออตาขาวแล้ว
สวยนะฉัน
ย
รับแฮมแล้วรับ
ชอบ
ชอบซีนเนี่ยชอบ
แฮมแล้ว
อืม
ลุคชอบช่วง
มีควันด้วยนะข้างๆตะกี้อะ
อืม
เออ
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 นี่ไงรวมกันละ
นี่นะไป เออเฮ้ย
โอ้แต่ว่านางไม่โชว์ซีนเต้นรวมเลยเนาะ
เพราะว่า
จริง
เนี่ย
มันไม่ค่อยพร้อม
เอ๊ะ
เออใช่
หรอ
ไม่ฉันว่าไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะจริง
แต่เราคิดท่าใหม่นะ
ใช
จริงๆอ่ยู่ตรงกลางไง
อ่ะ
สวย
ฉันขอก่อนอะ
เอาเลยค่ะ
ฉันว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะแต่แค่รู้สึกว่ามันดูกลวงไปหมดอะ
อือหือ
ทุกอย่างมันไม่ได้แน่นขนาดนั้นอะนึกออกไหมหมายถึงว่า
อ่ะดนตรี
ดนตรีก็ไม่ได้แน่น
เสียงร้อง
ร้องก็มันเป็นเฉพาะคนอะนึกออกไหมมันไม่
อ่ะ
อ่าแบบ
ได้รวมเต้นเพราะว่า
ให้ซีนเด่น
solo dance นะ solo dance เพราะว่าที่ให้
อืม
solo dance เพราะว่าอาจจะด้วยซ้อมไม่เต้นไม่พร้อมก็เลยว่าให้ฟรีสไตล์ไปเลยเต้นอยากให้เต้นเต้นไปเลย
อ่าท่อนสุดท้ายใช่ไหม
เออ ใช่
อืมอืม
ส่วน CG ฉันเข้าใจได้นะว่า อยากให้ออกมาเป็นแบบนั้น
อ่า
ด้วยสียังก็ยังคุมโทนเป็นแบบว่าเป็นนีออนเรืองแสงออกมาจากตัวนั้นๆอืม
เหมือนนางอยากให้ดูเขานิดนึงปะแบบไม่ได้ดูเป็น CG เนียนๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะให้
เออ ก็ทำ
ตั้งใจทำให้ไม่เนียน
มันดูแบบ ให้มันดูอย่างงี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ถ้าเปรียบเทียบนะถ้าพูดถึงว่าเปรียบเทียบอะฉันว่าอันเก่าทำได้ดีกว่านี้เพราะว่ามันชัดกว่ามันชัดเจนกว่า
อืม
เลยเนาะใครเป็นใคร
เป็นสายเต้นสายร้องทั้งหมด
เหมือนครั้งที่เรามันดูเป็นเพลง dance แบบ dance ไปเลย
ใช
อืม
ถูกไหมอันนี้มัน่ดูเป็นแบบ
ใช่
beat drop นิดๆปะเป็น
เพลงฟังงี้ปะ
เออแต่
ดูเป็นแบบ
beat แบบส่วนตัวเองฟังเพลงเฉยๆนะไม่ได้แย่นะ
อืม
นึกออกไหม
ไม่แย่
อืม
อ่า
ไม่แย่ฉันว่าเพลงโอเคแบบ
ไม่แย่เลยอืม
เอามาทำใหม่อย่างเงี้ยแบบฟังแต่ถามว่าแบบอยากจะลุกขึ้นมาเต้นอะไรอย่างเงี้ยไหมฉันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่รู้จะลงจังหวัดไหนหรือเปล่า
โอ้เนาะ
ต้องเอาไป mix อีกรอบ
อ่า
จริง
เออ
ต้องไป mix อีกรอบถึงจะว้าวเอออ่ะคุณไฟว่าไง
สักหนึ่ง สำหรับฉันเหรอ ฉันว่ามันชัดเจนตรงคอนเซปต์
อืม
ว่า 2021 ราตรีที่เขาพูดถึงคืออะไร
อืม
อย่างเช่นในยุคนั้นนะ2002 ราตรีอ่ะมันอาจจะเป็นตัวแทนของผู้หญิง 5 คนที่เป็นเหมือนแบบ iconic เรื่องของการ dance การเป็นแบบซิงเกิลการเป็นแบบนักร้องที่ชื่อดังในเมืองไทยในจุดๆนั้นในยุคนั้น
อืม อืมอืมอืม
แต่ในยุคเนี้ย5คนเนี้ยเหมือนเป็นตัวแทนของผู้หญิงแต่ละแบบ
อืม
อะอย่างเช่นมิลลิคือแรปเปอร์
อืม เออ
อืม
มันเป็นยุคที่เมืองไทยมีแรปเปอร์หญิงที่แบบนึกออกปะแต่งเพลงแรปเองคือออกมายั่วแบบเต้นได้แรป
อืม
อืม
ได้ร้องได้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะวิชญานีอาจจะเป็นตัวแทนในเรื่องของ
ก็โวคอล
vocal ที่
อืม
ไม่ตรงกับ beauty standard ของคนไทยมาก่อน
อืม
อืม
นึกออกปะอย่างเช่นแบบเมื่อ
เออ
อ่าเข้าประเด็น BS ซะหน่อย
ก่อนเคยจะไปคิดว่าผู้หญิงที่สามารถนึกออกปะแบบว่า ผิวเข้มหรือตัวใหญ่อะไรเงี้ยในความรู้สึกคือคนเราจะรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้อาจจะไม่ได้สวยอาจจะ
อืมอืม
อืม
นึกออกปะไม่ได้สวยตามสมัยนิยมอะไรเงี้ยแต่พอนางมาอยู่อย่างงี้ปุ๊บเฮ้ยมันมีแบบหลากหลายอ่ะบลอสซัม
แล้วมี LGBT เข้ามา
หล่อนนี่คือครั้งแรกของเมืองไทยหรือ
LGBT ใช
อืม
อาจจะของโลกเลยด้วยซ้ำที่เกิร์ลกรุ๊ปมี
่
trans
เออ
ใช่
อ่ะอันนี้ไม่รู้นะว่าประเทศอื่นมีไหมแต่ว่าสำหรับเมืองไทยฉันว่านี่คือครั้งแรก
อืมอืม
อันนี้ฉันว้าวนะ
อืม
พูดจริงๆว่าคือว้าวมาตั้งแต่เห็น teaser แล้วก็คือคิดมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเออนางเลือกมานางเลือกแต่ละคนมาคือมันดูเหมือนจะไม่เข้ากันอะแต่มันคือมีความเป็นตัวแทนของผู้หญิงแต่ละแบบในยุคนี้
เห็นว่าด้วยตัวของนางเองอ่ะเออ อืม อืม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 
ซึ่งสำหรับฉันอันนี้ฉันให้
อันนี้เข้าใจได้อืม
เออคือในเรื่องของคอนเซปต์ตัววงอะไม่ติด
ใช่
ในเรื่องของตัวเพลง
อืม
อย่างที่บอกพอมันเป็นเสียงกลองเฉยๆหรือว่า beat drop ที่จากเพลง dance ที่มันค่อนข้างชัดเจนมากๆคือสไตล์มันชัดมากเนี่ยพอเอามาทำเป็นอะไรอย่างเงี้ยฉันรู้สึกว่ามันค่อนข้าง soft จน มันไม่ฉีกเกินไปอย่างนี้ดีกว่า
อืม
มัน
นึกออกไหม
ไม่อัดมันไม่มีอัดแน่นนะมันดูลอยลอย
เออหรือถ้ามันจะแน่นไปเลยหรือถ้ามันจะลอยก็น่าจะลอยฟุ้งไปให้เลยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าอันนี้มันแบบกลางๆไปหน่อยอย่างนี้ดีกว่า
ลอยแบบนี้เออ อืม
ตัว MV ไม่ติดชอบลุคโดยเฉพาะลุคจินนี่ตาขาวอันนี้ชอบมากโดยส่วนตัวคือรู้สึกว่า love
อืม
แล้วชอบการที่แบบกระพริบตาแล้วลืมตาตื่นขึ้นมาอันนี้ชัดเจนครับว่า
อืม
call out อะไรเงี้ยแบบรู้สึกว่ามันมี meaning มันมีการพูดถึงเรื่องของยุค 2021 จริงๆ
อืม
อันนี้ชอบโดยส่วนตัว
อืมอืมอืม
เออแต่ว่าส่วนอื่นๆรู้สึก แปลกๆอ่ะมันมีความแบบ พวงมาลัยดาวลงดาวเรืองอะไรอย่างเงี้ยหรอนึกออกปะชิงช้าดอกไม้อะไรเงี้ยคือฉันยังไม่ค่อย
แม่น
get ว่า meaning มันคืออะไรอะไรอย่าง
อืมอืม
ฉัน
เงี้ยดีกว่า
อืมอืม
รู้สึกว่ามันเป็นทางแขกมากกว่า
อ่ามันดูไม่ใช่
ไม่ใช่อาหรับลาตีที่แบบว่าเออสำหรับฉันนะฉันรู้สึกว่า
อาหรับใช่ไหมเออ อืม
ยุคสมัย2021เขาก็จะเอาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็อยากจะย้อนกลับไป2000ด้วย
อืม
ก็จะ
หรือเปล่า
เหมือนจะเอาอันเก่ากับอันใหม่มาผสมกันอะไรเงี้ยเหรอ
ฉันเลยรู้สึกว่า อ่ะ feel นั้นแบบว่าเอออย่าง CG ลอยๆรู้ว่าเขาอาจจะตั้งใจให้ลอยแบบว่าเพื่อเหมือนย้อนยุคไป2000
เออ
อืม
อืม
แต่ว่าเหมือนก็เออแบบชุดมันแบบชุดมันก้าวหน้าไปแล้วไง
อ่า
เราเข้าใจป่ะชุดแบบเออชุดมันแบบ
ก็ถ้าจะไปใหม่ก็เตใหม่ไปเลยเริ่มใหม่ไปเลย
ชุดก็คือเหมือนมีความเป็น street แล้วก็เป็นแบบเออ
ใช่แบบ
เออ
ก็สำหรับนี่เนาะถ้าเน้นไปทางเรื่องชุดเลยนะนี่รู้สึกว่าชุดของแต่ละคนน่ะมันยังไม่ถือว่าเป็นจินนี่ที่แบบเป็นจินนี่จากภาพที่เราจำมาตั้งแต่เด็กๆหรือจากสมัย
อ่
อืม
ก่อนเนาะคำว่าจิน
อืม
เข้า
า
นี่มันก็จะอาจจะต้องเป็นรวบตึงหรือว่า
ใจ
อ่าแบบนี
กางเกงแบบ
้
อะไรประมาณนั้น
อ่าแบบนี
โปร่ง
เออ
คือ้เขาอาจจะอยากฉีกด้วยณจุดนั้น
นี่ไปเลย ใช่ มันก็เลยอาจจะเหมือนปรับเพราะว่ายุคนี้มันเป็น2021ไงจากเมื่อก่อน
อืม
อ่า
ก็ปรับมาเป็นยุคปัจจุบันให้มัน modern ขึ้นมันก็เลยจะออกมาเป็นสไตล์นี้
อืม
ในส่วนของเพลงอ่ะมันจะมีบางมุมที่เหมือนมันจะ ตุ้มแต่แบบมันก็ตุ้มไม่สุดมันเหมือนอยู่กลางๆ
อืมทำน้อยเดียวอะเนาะ
เหมือนแบบ
อ้าว
เหมือนท่อนมิลลิอย่างงี้ปะ
กลาง
หรือดนตรีมัน
ไปแบบว่า
soft ไปปะหรืออะไรสักอย่าง
เออเออเออ
ๆใช
หนึ่งเนาะมันบอกไม่ถูกมันยังไม่ลงตัวอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
่
อืม
มันเหมือนมันใส่ส่วนผสมกันไปคนละนิดคนละหน่อยคนละนิดคนละหน่อยแต่มันยังไม่ออกมาไม่กลมกล่อมอะไร
อืม
แต่ที่นี่ชอบสุดก็คือ Blossom
อ่า
โอเ
ใน
เขา
ค
ส่วนของ LGBT คือเหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้กับ
แรง
LGBT เลยที่เป็นวงดนตรี ครั้งแรกที่มี
เกิร์ลกรุ๊ปอยู่ในเกิร์
เนาะ
LGBT เข้ามาใช่
ลกรุ๊ป
อืม
ก็เราขอพูดในแง่กระแสก่อนแล้วกันก็คือเราไม่ได้ดูมาเลยเราเพื่อรอมาดูตอนนี้ทีเดียวแต่ว่าเราฟังกระแสมาเขาขึ้นอันดับหนึ่งของ
อือฮะ
Twitter ของประเทศไทย
อ่า
อืม
ว่ามันแบบ
ฮะ
กระแสไปในเชิงลบแต่ว่าพอมาดูจริงๆเรารู้สึกว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเรารู้สึกว่า
จริง
คนอ่ะไม่ชอบที่เพลงเรื่องของเรื่อง beat ของเพลง
ใช่
อ่ะ
ส่วน concept art visual look อะไรเงี้ยเราว่ามัน
ไม่แย
พูดตรงๆดีก่ว่าเดิมสำหรับเรา
อ่า
อืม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 
ทุกอันนี้ก็รู้สึกกันว่า
มันต้องดีเออ
มัน
ชอบ
เข้าใจ
มาทำ
ใช่ใช่
เข้าใจ
อืม
ก็คิดว่าจริงๆก็อยากให้โอกาสเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเราเห็นความตั้งใจอะไรบางอย่างนะแล้วก็เพลงเนี่ยมันโอเคมันอาจจะไม่ถูกใจคนหลายกลุ่มอะไรเงี้ยแต่ก็เรารู้สึกว่าเขาก็ตั้งใจทำแล้วก็
อืม
เป็นก็ถือว่าจึ้งอ่ะมันยังใช้คำว่าจึ้งได้อยู่สำหรับเรา
อืม
ใช่
คือในแง่หนึ่งคือด้วยความที่นางเป็นโปรเจกต์พิเศษด้วยปะ
เออ
คือนึกออกปะนางไม่
อาจจะไม่ได้ train ขนาดนั้น
ได้ซ้อมด้วยกันอ่ะใช่
ใช
เออ
คือถ้าเทียบอ่ะถ้าอย่างสมมติถ้าเทียบกับวงเกิร์ลกรุ๊ปอื่นๆในยุคเนี้ย
่
ก็เต้นยิ่งกว่าเออ
ทุกคนมันต้องแบบ train ใช่ไหม
มาอยู่ด้วยกันมากินมานอน
เออ แล้วอันนี้ feel ว่าอ่ะโควิดอีกละไหนจะเรื่องนั่นเรื่องนี้โอกาสที่จะได้มาซ้อมด้วยกันมันอาจจะน้อย
อืม
ยากใช่
ด้วยหรือเปล่าอะไรเนี่ยในเงื่อนไขของแต่ละอย่างก็คือก็พอจะเข้าใจว่าทำไมถึงออกมาได้ประมาณนี้
บางทีเขาอาจจะไม่ขายเต้นอีกแล้วก็ได้นะ
อืม
อ่า
มันเป็น feel แบบขาย look ขายความเก๋
อืมอืม
เออ
อะไรเงี้ย
เออซึ่งมันก็
อาจจะเดินสับสับห้องกับเตลไปเตลมาอย่างอ่ะเออ
ใช่ใช่
คือมองว่าอ่ะถ้าสมมติอยากเต้นก็กลับไปฟัง2002
เออ
ใช่
อ่ะแต่ถ้าสมมติอยากได้อะไรแบบนี้
อ่า
ไม่
ในแบบ 2021 แบบนี้ที่เขาขายแบบนี้มาอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็มาฟัง
แล้วก็เทยคาดหวังความเต้นเป๊ะไง
เอาจริงๆ เอาจริงๆแต่จริงๆฉันว่าจริงๆจริตเพลงพอนางทำแบบเนี้ยฉันแอบคิดถึง
คือกระเทยอะคาดหวังเพลง
How You Like That แบบเบาๆเหมือนกันนะ
อ่านิดนึง
ในแง่ของความแบบว่าดนตรีอาราเบียนหนึ่งแต่อันนั้นคือมันถึงบอกว่ามันเป็น
แม่นแม่น
EDM อาราเบียนถูกไหมมันคือมีการใช้แบบว่าพอมันมี
เออ
beat drop ที่มันเป็นแบบ EDM จ๋าๆไปเลยก็ถึงบอกว่าเออถ้านางฉีกไปเลือกใช้แบบนั้นไปเลยเป็นแบบ future ไปเลยอะนึกออกปะแบบก็ EDM เนี่ยยุคนี้มันเป็นยุคของ EDM อยู่แล้วมันเป็นยุค beat drop ก็เอาไปเลยสิเต็มที่ไปเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องมาเน้นตีกลองตีกลองเอาเออนึกออกไหมเอาแล้วคือกระเทยหันไปละ
อืมอืม อีกนิดเดียวมันแค่มันเหลืออีกนิดเดียว
เออเออ
กระเทยเอาเอาอีไปเลยอะ
ก็เห็นเพลงแบบป้ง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 จึงจึงจึงป้งป้งป้งจึงอย่าง
เออ
แต่จริงๆที่ฉันมองว่าที่ชาวเน็ตหรือกระเทยหลายๆคนแบบติแบบจากที่เป็นกระแสมา
นั้น
อ่า
เขาก็คงคาดหวังว่าแบบเอ้ยฉันอยากจะมาแบบ
อืม
dance dance ไปเลย
อยาก dance เหมือน
อยากแบบอยากมี
อืม
2002ว่าฉันอยากเป็น
แม่มายืน
อ่
คนนี้คนนี้อะไรประ
ใหม่เออ
า
มาณนี้แหละ
ก็ยังเต้นได้เต้นเบาๆเต้นเบาๆเบาๆ
<laughs> เป็น feel แบบเรื่อยๆไปก่อนเนาะ
เออ
เออ
อีกอย่างฉันรู้สึกว่าเคมีแบบกับบางคนยังไม่เข้ากันอ่ะอย่างเช่นบอสซัมกับจริงๆอ่ะฉันว่าเข้ากันนะ
อืม
อ่าเป็นสาวหมวย
หมายถึงว่าเออดูเข้ากันสองคนอะไรเงี้ยแต่ฉันมองว่ามิลลีกับแก้มอ่ะยังแบบ
หมวย dance
ตอนที่ซีนคู่อ่ะฉันว่ายังไม่ใช่ใช่มัน
อย่าเป็นแม่ลูกเออ
นิดนึงเนาะ
เคมีไม่ได้เท่าไหร่
เออนิดนึงเนาะ
คุณหวายเขากระโดดนะ
มันยังแบบ blend ไงเออแต่หวายมันยืนหนึ่งปะ
โดด
ยืน
หวาย
โดด
หนึ่งใช่ไหวเหมือนยืน
มันยืนหนึ่ง
ปั๊บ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 เดี๋ยว
หนึ่งมาก
แต่เอาจริงเสียงนางอะเข้ากับดนตรีแนวนี้เหมือนกันนะซึ่งเอาจริงว้าวนะแบบว่า
นางเป็น R&B เออ
คือเราก็ไม่คิดว่าหวายแบบคือหวายเก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่คิดว่านางจะร้องแบบสไตล์แบบอาราเบียนอะไรอย่างงี้
อ่
และชีไม่
ได้ด้วย
า
ยืนคู่กับใครเลยงง
อะไรเงี้ย
ชี
เออ
ยืนเดี่ยวยืนหนึ่ง
เออ
หรือเขาถ่ายแยกกันหมดเลยวะ
ไม่แยกไม่
แล้วก็ที่แบบ
แล้วก็เอาซีจีมาซ้อนกันเองอ่ะเออ
เออ เข้าใจปะที่มันที่เห็นเป็นขอบขาวๆคือไม่ใช่อะไรคือตัดแยกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เหมือนอะไรเลย
หรือเปล่าเออ
อ่ะให้คะแนน
อ่ะ
คุณไฟเริ่มก่อน
สำหรับฉันเหรอ อะไรละกัน <laughs> เออมันชอบมันมีทั้งส่วนที่ชอบแล้วก็ส่วนที่ไม่ชอบอ่ะซึ่งมันเท่าๆกันก็เลยขอเป็นไลค์อย่างเดียวละกันอ่ะ
อืม
อืมอ่ะไล่มาที่ฉันเลยนะ
อ่ะคุณ เออ
ก็ไลค์เหมือนกันค่ะก็รู้สึกว่า ก็ไม่ได้แย่อย่างที่เห็นตามกระแสแต่ก็คิดว่ายังไม่ได้ love ขนาดนั้น
อ่า
อืม สำหรับฉันฉันให้ไลค์เหมือนกันฉันคิดว่ามันอีกนิดอะฉันอยากแบบให้มันดูแน่นดูแบบ
ดูจึ้งไปเลยเนาะ
คือมัน
อืม
คือมันแฮชแท็กมันมาบอกว่า2021ราตรีที่จึ้งที่ปังอะไรเงี้ยคือมันคาดหวังไง
ยัง เออ มันแบบแหมน้อยแบบ
เออ
เอากำลังเอาใจช่วยนะตอนดูแบบไม่น้อยมัมน้อยมัมน้อยเออก็ยังบอกมาเออ
<laughs>
สำหรับฉันนะฉันก็ I like เหมือนกันนะเพราะว่าฉันรู้สึกว่า แค่พูดถึงแค่ตัว MV นะฉันมองว่าคอนเซปต์เขายังไม่ค่อยชัดเจนไปทางใดทางหนึ่งอะไรประมาณนี้เฉยๆแบบมันน่าจะโชะโชะอย่างนี้เลย
อืม
อืม
แต่ฉันก็อยากลองดูแบบ performance stage ของเขานะ
เนา
อ่
ว่าแบบว่า
ะ
อืมอืม
า
เออนางจะเต้นกันแบบยังไงอะไรอย่าง
เป็นยังไง
อืมอืมอืม
งี้
เออ
อืม
อ่ะคุณเมย์
สำหรับนี่ก็ให้ไลค์เหมือนกันนะคะเพราะรู้สึกว่ามันยังมีความปัวที่เป็นจุดพีคได้อีก
เออ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเป็น stage มันอาจจะปังกว่านี้ก็ได้
ใช่
อืม
ซึ่งเอาจริงๆไอ้อย่างที่บอกเมื่อกี้ตอนที่เห็นที่นางเป็นภาพเหมือน feel โฮโลแกรมอะ
เออ
มันมีท่อนที่มันแบบ Blossom นางลงไปเต้นข้างล่าง
อ่
เออ
ยกแข้งยกขาอะไรอย่างเงี้ยคือ
า
ใช่ใช่
เออ
เอาจริงๆคือฉันรู้สึกมันมีท่อนที่ว้าวอีกเยอะนะแต่ใน MV นี้มันยังไม่ค่อยโชว์อะ
มันไม่เห็น
อืม
เนาะ
ใช่มันยังไม่
อืมอืมอืม
อ๋อแล้วถ้าเป็นไปได้นะ
เห็นอะไร
เออ
เรายังอยากเห็นเขาทำเพลงอีก
เออ
ใช่ใช่
อันนี้โดยส่วนตัวนะฉันรู้สึกว่าถ้าไม่งั้นอะทำเพลง original ของตัวเองไปเลยเว้ย
อืม
นี่คือ 2021 ราตรีของตัวเองนี่คือ
แบบทำเพลงใหม่เลย
แม่นแม่น
ราตรีของคุณแล้วถ้าคุณจะ
อืม
own แบบ own your night จริงๆอ่ะ
อืม
คุณแบบ create your original มาได้เลยอ่ะซึ่งเราจริงๆเราเชียร์นะแบบ
อืม อืม
อืม
White Fox GMM เราชอบอยู่แล้วตั้งแต่มัจฉาตั้งแต่อะไรถูกไหม
มันเลิศ จริงๆนะ CG ของ White Fox อ่ะยืนหนึ่งอยู่แล้วนะตั้งแต่ตอนมัจฉาเดินอยู่ในทะเลอ่ะอืม
เออ คือถ้าทำแบบ
ติดหูเลยอะถ้าทำเพลงใหม่ขึ้นมาก็คงแบบ
จริงหรือถ้าทำแล้ว
ปัง
create ทางของตัวเองขึ้นมาใหม่ไปเลยอาจจะ
เป็น
อืม
work
2021 ราตรีที่แท้จริงอะไรอย่างงี้
เออ
หรือว่าเราจะขึ้นแทนดี
เออ
<laughs> ออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นาเฮ้ยไปเฮ้ฮัลเลฮัลเลเฮ้
นะเธอ นะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นา นี่นา เฮ้ฮัลเลฮัลเล
เร็ว
เฮ้
นี่จ้านี่จ้าออกมา
พร้อมแล้วเหรอชุดพร้อมเหรอ
เราสัก 2060แล้วกัน
เออเรามาดูตีคือวิวแชร์ไหลเลยนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะใครชอบก็ฝากกดไลค์
กดแชร์ด้วยนะคะ
กด subscribe ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเผื่อมีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
เออแล้วอย่าลืม #HellYeah_reaction นะคะ
โอเค
ใครมีคอมเมนต์อะไรยังไงเนาะก็พิมพ์เข้ามาแล้วก็อย่างที่บอก
สำหรับ ได้นะ
โอ้
ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะไปออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นา
จินนี่จ้าจินนี่จ้าออกมา